สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาที่ สาม ค่ะ สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เป็นสี ขาวตัดดำสวยงามมากๆเลยสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด นะคะคันนี้เป็นน้ำมันล้วนค่ะพี่ๆขาไม่ใช่ไฮบริดนะคะสำหรับคันนี้นะสวยงามมากๆเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวพามาดูรอบคันก่อนเลยนะคะ คันนี้กระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำนะคะ ตัวไฟรถเนี่ยได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อย โคมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้นะคะ สวยงามรอบคันเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ คันนี้เป็นสีขาวมุกด้วยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคันนี้เลขไมล์แสนเดียวเท่านั้น ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สวยงาม ครบคัน โคมไฟไม่มีเหลืองไม่มีแตกไม่มีลายเลยค่ะพี่ๆ เนี่ยขาวตัดดำสวยๆเลยนะ คันนี้นะคะล้อนี่ค่ะได้เป็น ตัวล้อแบบนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะคะพี่ๆขานะคะตัวยางนะ เดี๋ยวขอดูปียางให้พี่หน่อย ยางได้เป็นยางดันลอปด้วยนะคะสำหรับคันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะยางปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยพี่ๆขานะคะด้านข้างเนี่ยเหลี่ยมคมสันต่างๆนะ ไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยบุบหลักยิ้มเลยค่ะ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยว สีขาวมุกสวยมากคันนี้นะคะ กุญแจ Smart Entry แค่พกกุญแจไว้ก็เปิดรถได้เลยพี่ๆจ๋านะคะนี่ตอนนี้เซลแอนก็พกกุญแจของตัวรถอยู่นะ ด้านในนะคะเบาะหนังตึงเปี้ยเลยนะคะเดินได้ด้วยตะเข็บสีขาว เบาะออกทรงสปอร์ตด้วยขออนุญาตเปิดไฟให้พี่นิดนึงนะจะได้เห็น นี่ด้านในสวยงามครบคันเลยค่ะ นะคะสวยงามมากๆในราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะคะ ประตูอาจจะติดนิดนึงนะพี่ๆขา นะคะ นี่แผงประตูต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยครบสมบูรณ์ซีลยางต่างๆ ไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกลายเลยค่ะเนี่ยสำหรับคันนี้ เม็ดอาร์ตเดิมแท้ นะคะมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ อ่ะตัวน็อต นะน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะขยับ รถจดปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ จดตรงปีตรงรุ่นแน่นอนนะคะ ตัวน็อตต่างๆอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยพี่ๆจ๋านะชอบตรงสีขาวมุกของเขาจังเลยอ่ะสวยมาก นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านใน ด้านในนะคะ เบาะหนังตึงเปี้ยเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะ แอร์แยกตอนหลังมาให้เรียบร้อย ไฟแยกตอนท้ายมาให้ด้วยค่ะนะสำหรับใครนะที่มองหารถไซส์ บี เอส ยู วี นะพี่ๆค่ะ มาจัดได้เลยสำหรับคันนี้สวยงามมากๆ แผงประตูต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยครบสมบูรณ์ล็อกเด็กต่างๆนะคะ ก็มีมาให้ใช้กันแบบครบคันเลย เหลี่ยมด้านข้างต่างๆนะไม่มีริ้วรอยรอยบุบลักยิ้มเลยค่ะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะคะพี่ๆขานะคะเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะด้านหลังกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวดูด้านใน ก่อนไปด้านในให้ดูไฟนิดนึงโคมไฟไม่มี แตกลายเลย ด้านในค่อนข้างกว้างเลยนะคะสำหรับคันนี้นะด้านในกว้างๆโล่งๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆอยู่ครบเลยนะสำหรับคันนี้นะนะคะถือว่ายังไม่ได้แกะใช้เลยนะพี่ๆจ๋า นะสวยงามกว้างๆเลยค่ะกระเป๋าสัมภาระต่างๆใส่ไปได้เลยนะ ตัวน็อตไม่มีแกะขยับสวยเดิม สวยงามมากๆค่ะ ไฟแท้เดิมนะคะ ไทยโคอิโตะเลยค่ะพี่ๆค่ะใครชอบสเปคนี้เข้ามาดูรถตัวจริง ก่อนได้เลยนะคะ อ่าเหลี่ยมด้านข้างต่างๆนะไม่มีริ้วรอยรอยบุบลักยิ้มเลยค่ะ อ่าเป็นสีขาวนะพี่ๆขาในกล้องอาจจะเห็นเป็นเหลืองๆนิดนึงนะเนื่องจากว่าแสงนะคะ อ่านะคะ แผงประตูก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะ ตัวน็อตสวยครบเป๊ะเลยค่ะด้านหลังแอร์แยกมาให้เบาะหนังตึงเปี้ยเลย นะคะเบาะได้กว้างๆเลยพี่ขาเข้าออกขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ อ่านะคะ แล้วก็นี่กุญแจ Smart Entry นะ เปิดขึ้นรถได้เลย สวยงามมากๆนะคะประตูนะตรงแผงประตูก็ใช้งานง่ายๆเลยค่ะล็อกประตูล็อกกระจกนะคะแล้วก็ตรงมือจับเนี่ยเป็นสีดำตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะตรงมือเปิดเป็นสีโครเมียมสวยๆเลยค่ะกระจกก็เดิมแท้โตโยต้าทุกบาน สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ด้านในนะคอนโซลค่อนข้างกว้างเลยนะคะสะดวกสบายแน่นอน นะคะที่เสา บี ไม่มีแกะขยับตัวน็อตสวยครบเป๊ะเลยค่ะ นะคะ อ่ะมาดูด้านในเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูนิดนึง ปุ่ม Engine อ่า ดูที่หน้าจอได้เลย เลขไมล์หนึ่งแสนสองพันหนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นหน้าจอไม่มีเตือนเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใดๆนะคะอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์หน้าจอด้านกลางนะคะขนาด โอ้โหขนาดคันนี้ใหญ่เลยนะพี่ๆขาน่าจะสิบนิ้วได้นะเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ Apple CarPlay Android Auto นะใช้งานเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะนี่แอปพลิเคชันต่างๆ นี่เห็นไหม เลื่อนได้ด้วยพี่ค่ะ อันนี้นะคะ สวยงาม แอร์ออโต้ค่ะนะเกียร์ออโต้นะกันลื่นมีมาให้ได้ใช้ นะคอนโซลตรงกลางก็ตกแต่งด้วยสีดำแบบเปียโน นะคะแล้วก็มีที่วางแก้วให้ สวยครบรอบคันเลยค่ะในราคา หกแสน สองหมื่น อ่าขออนุญาตนะคะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นนะคะท้ายคลิปกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะคะคันนี้เป็น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport นะปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสน ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทชอบถูกใจคันนี้ฟรีดาวไปได้เลยดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะเฉพาะพิเศษเดือนนี้อีกแล้ว สองจุดสองเก้า นะชอบถูกใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ